นี่คือ ROG NUC 970 Mini PC ตัวเล็ก แต่โคตรโหดเลยจาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องถึงเรื่องของ NUC หรือว่า NUC นั่นเองครับ NUC เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามันมาแทนคำว่า Mini PC ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย Mini PC เนี่ยไม่ได้มีความแพร่หลายเท่าที่ควรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Mini PC มันมีไหมมันมี แต่มันไม่แรง มันไม่แรง มันเป็น PC ที่เหมาะสำหรับทำงานออฟฟิศหรือว่าเอาไว้แปะหลังจออะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็น NUC หรือว่า NUC ที่เกิดมาเพื่อเล่นเกมเพราะมันมีคำว่า ROG เป็นต้นนั่นเองนะครับ คือตั้งแต่ Intel NUC ละนะครับ แต่ว่าปัจจุบัน Intel NUC รู้สึกว่าจะไม่ทำแล้วนะครับดังนั้นปัจจุบันเนี่ยได้ถูกส่งผ่านไปที่ ASUS ครับ ASUS จะใช้คำว่า NUC ถือว่าเป็นหมวดหมู่ของผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ branding ดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถใช้ NUC ได้ตามปกติ Intel ปัจจุบันไม่ทำละ ดังนั้นเนี่ยนี่คือ NUC จาก ROG นั่นเองนะครับ ASUS NUC เนี่ยจะเป็น Mini PC ที่เป็นตัว Original จากทาง Intel NUC หรือว่า Intel NUC นั่นเองนะครับที่มีคุณภาพและความน่าเชื่อถือมาอย่างยาวนานด้วยนะครับ เอาง่ายๆนะ มันเป็นทีมงานจาก Intel NUC ที่เลิกผลิตไปเลิกทำไปแล้วแทนที่ด้วย ROG นะครับที่ ASUS เนี่ยเขาก็จับทีมงานจาก Intel NUC เนี่ยมาพัฒนาต่อ พูดง่ายๆคือต่อไปนี้เราจะไม่มี Intel NUC ละแต่จะกลายเป็น ASUS NUC แทนนะครับก็ประกอบไปด้วยทีมงานจาก ASUS จับคู่กับทีมงานจาก Intel NUC เก่าโอ้โหนั่นคือสุดเหมือนกันนะครับคือพัฒนาในกลุ่มของ ASUS NUC นะครับให้มีความก้าวหน้าในเรื่องของคุณภาพนะครับประสิทธิภาพและเทคโนโลยีที่มีความหลากหลายเป็นมิตรต่อผู้ใช้และความคงทนนั่นเองคือโจทย์ของมันคือเครื่องเล็กแต่ต้องแรงคือมันเป็นไม่ได้หรอกเครื่องเล็กแต่ต้องแรงแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีอะไรประมาณนี้นะครับโอเคไหมนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงรุ่นนี้ครับนี่คือ ROG NUC 970 ทางซ้ายมือผมนี้นะครับดังนั้นเนี่ยอันดับแรกเนี่ยคือ CPU ครับ CPU เนี่ยจะเป็น Intel Core Ultra 9 185H 2.3 GHz 16 Core 22 Thread ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าตัว Ultra 9 เนี่ยทุกวันนี้มันจะมี Neural เข้ามาด้วย แล้วก็มันจะอยู่ที่ 16 Core 22 Thread จาก Intel ตัว Ultra 9 185H พูดง่ายๆคือ CPU Notebook แหละที่เป็นลักษณะของ mobile แล้วกันเนี่ย Ultra 9 185H เนี่ยคือ High Performance นะ 2.3 GHz Turbo แต่ว่า Core i9 ก่อนนั่นแหละ Ultra 9 เพราะว่าในปัจจุบันนั้นใน 75 นั้นก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับอาจจะเป็นที่เรียกว่า Meteor Lake หรือว่า Alder Lake นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะเป็น NUC ที่เรียกได้ว่าประหยัดพื้นที่นะเขาเรียกว่าเป็น factor ที่เล็กมาก เขาเรียกว่า Ultra Small Form Factor คือไซส์ปกติของคอมพิวเตอร์ทั่วไปมันจะเป็น form factor หรือว่า ATX form factor อะไรพวกนี้ปกติ e small form factor นี่ก็ถือว่าเล็กแล้วนะ เล็กมากๆเลยแต่ว่าอันนี้คือ ultra small form factor ก็คือว่ามันเล็กมากแทบจะเล็กที่สุดละนะครับ เล็กที่สุดเลยดีกว่า ผมว่ามองว่าเล็กที่สุดเลยดีกว่า เพราะว่าเป็น NUC มันเป็น NUC มันเล็กที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ ความเล็กของมันนั้น มันไม่ทำประสิทธิภาพให้แบบลดน้อยลงเลยนะ มอบประสิทธิภาพระดับสุดยอดครับ แล้วก็การใช้งานแบบ multitasking ได้แบบไร้รอยต่อ คือ CPU มันโหดอะ Core Ultra 9 185H อะ16 core 22 thread อะคือมอบประสบการณ์ได้แบบสุดยอดอยู่แล้วในการทำงานของ multitasking ด้วย core และ thread มากถึง 16 core 22 thread ได้แบบไร้รอยต่อนั่นเองนะครับสำหรับเกมเมอร์ใครที่เป็นเกมเมอร์เนี่ยก็สามารถคุยผ่าน Discord เปิดเว็บไซต์ stream เกมตัดต่อ บันทึกวิดีโอ ทุกอย่างทำได้หมด เล่นไป record ไปอัด overlay ไปหรือว่าเล่นเกมไปได้โดยแบบที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีสะดุดนะครับคุณ stream เกมได้ครับคุณตัดต่องานได้ครับใช้เว็บเบราว์เซอร์ได้เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแบบปกตินั่นแหละนะครับก็คือสบายนะครับเพราะว่าในส่วนของการ์ดจอนั้นเหลือเชื่อนะไอตัวแค่นี้การ์ดจอจะเป็น NVIDIA GeForce RTX 4070 Laptop GPU โว้วนี่คือการ์ดจอ 4070 Laptop ในตัว Ultra Small Form Factor เนี่ยนะอุ้ยแรงนะไม่ใช่ไม่แรงนะนั้นเนี่ยผมมองว่าความแรงนั้นมันชนกับเดสก์ท็อปประมาณ 4060 4060 Ti ได้เลยนะครับ นี่คือ NVIDIA GeForce RTX 4070 Laptop GPU ก็คือนึกสภาพครับ i9 185H 16 Core 22 Thread จับคู่กับการ์ดจออย่าง RTX 4070 Laptop แล้วอยู่ในทรงตัวแค่นี้คิดดูแล้วกันว่าจะแรงขนาดไหนเองนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะจัดวางได้ทั้งแนวนอนนะครับและแนวตั้งได้ด้วยนะครับเขาจะให้ขาตั้งสำหรับการวางแนวตั้งมาให้ด้วยนั่นเองดังนั้นเนี่ยจะวางแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยนะครับแล้วก็การโอ้โหเชื่อมต่อโหดมากมันเชื่อมต่อโหดมากนะคือหมายความว่ามันอาจจะดูเล็กอะแต่ข้างในนี่คือโหดมากตั้งแต่พอ Ultra 9 185H ละตั้งแต่ 16 core 22 thread แล้วตั้งแต่ RTX 4070 ละในการเชื่อมต่อข้อมูลเนี่ยสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยการเชื่อมต่อแบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือว่าแบบ LAN เนี่ยเขาให้มาความเร็วสูงสุดถึง 2.5 กิกะบิต LAN ให้มาครบเลยนะโอเคไหมคือระดับ 2.5 กิกะบิต LAN ที่เขาให้มาพอเชื่อมต่อ LAN RJ45 แต่เพียงที่ว่าคุณขี้เกียจต่อสาย LAN เขามี Wi-Fi มาให้ด้วย นี่คือ Intel Killer ให้ Wi-Fi 6E มา และถ้าคุณเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์บลูทูธต่างๆนานา อย่างเช่นเมาส์บลูทูธหรือว่าอะไรก็ตามแต่หูฟัง True Wireless เขาจะ integrate Bluetooth 5.3 มาให้ด้วย เรียกได้ว่าการเชื่อมต่อผ่านข้างนอกเนี่ยไม่มีปัญหาเลย พอร์ต LAN สูงสุดถึง 2.5 กิกะบิต LAN Wi-Fi 6E ผ่าน Intel Killer และการเชื่อมต่อหลากหลายอุปกรณ์ device ที่เรียกได้ว่าทุก device อย่างเช่นโทรศัพท์หรืออย่างเช่นหูฟังต้องมีคือ Bluetooth ก็มี เพราะว่ารองรับ Bluetooth 5.3 นั่นเองครับ โอเคไหมมีไฟ Backlight ROG Panel อีกปรับแต่งได้ และสามารถเปลี่ยนโลโก้ตามที่ต้องการได้คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีจออีกนะมันมี ROG Panel อีกที่สามารถปรับแต่งได้ และสามารถเปลี่ยนเป็นโลโก้ที่ชื่นชอบได้พูดง่ายๆคือลงไฟล์ GIF ได้ปรับแต่งทุกอย่างได้หมดเลยนะครับเรียกง่ายๆคือเรารับการใช้ Aura Sync นี่คือสามารถ sync ไฟได้นะครับ RAM เป็น SO-DIMM ครับ 32 กิก DDR5 โอ้โหมันเวอร์จากว่าสเปค RAM เป็น SO-DIMM 32 กิก DDR5 15,600 MHz DDR5 ครับ ตัวแค่นี้นะ Storage SSD Gen 4 เป็น PCIe 4.0 ความจุให้มา1 TB ว้าย 16 core 22 thread จาก Ultra 9185H RAM 32 GB DDR5 bus 5,600 MHz Dual Channel การ์ดจอ RTX 4070 Laptop Storage 1 TB PCIe Gen 4 2.5 Gigabit LAN Wi-Fi 6E Bluetooth ที่หมดทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยน้ำหนักเพียงแค่ 2.6 กิโลกรัมเท่านั้น เบาจัดเลยนะครับสำหรับ NUC หรือว่า NUC ตัวนี้ ดังนั้นไม่น่าเกลียดแน่นอน พอร์ตการเชื่อมต่อมีอะไรบ้างครับ 1 คือเขาให้พอร์ต Thunderbolt 4 ให้ด้วยนะครับ Thunderbolt 4 เนี่ยเป็นทุกอย่างจริง ๆ นะ ภายนอกหน้าตาเราจะเห็นว่ามันเป็น USB Type C แต่ Thunderbolt 4 เนี่ยทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะ ภายนอกอาจจะเหมือน Type C ทั่วๆไป แต่จริงๆแล้วมัน transfer ข้อมูลได้ที่เร็วมาก 40 Gigabit per sec รวมถึงรองรับ DisplayPort 2.1 และในเมื่อมันเป็น Thunderbolt 4 แล้ว มันเป็น DP แล้วมันต้องมี PD ด้วย หรือว่าคำว่า Power Delivery ตัวนี้สามารถชาร์จไฟได้ 5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ Fast Charging ก็คือรองรับได้หมด นี่คือเขาให้มาเป็น Thunderbolt 4 ด้วยที่เป็น Type C โหดมากนะตัวนี้นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อต่างๆ อย่างเช่น Intel Killer Wi-Fi 6E นะครับ AX 1690i อันนี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Wi-Fi 6E จาก Intel Killer นั่นเอง ในมุมของ AX 1690i ดังนั้นเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยสบาย ไม่ต้องซื้อการ์ด ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะที่ integrate ให้มาเนี่ยก็โหดมากแล้ว Bluetooth 5.3 นะครับ พอร์ต LAN เป็น 2.5 Gigabit LAN มีพอร์ต HDMI 2.1 1 พอร์ต แล้วก็มีตัวพอร์ต Display Port 1.4 อีก 2 พอร์ต นี่เหมือนการ์ดจอต่อแยกออกมาเลยนะเนี่ยนะครับโอ้พอร์ตเชื่อมต่อน่ากลัวมาก พอร์ตเชื่อมต่อหน้าจอเนี่ยมี Thunderbolt 4 1 ละ HDMI 2.1 อีก 1 พอร์ตละ มี Display Port 1.4A อีก 2 พอร์ต 4 จอแล้วนะ และเท่านั้นยังไม่พอครับ มันจะมี USB 3.2 Gen 2 อีก 4 พอร์ต 3.2 Gen 2 เนี่ย 10 กิกนะครับ 10 gigabit per sec อีก 4 พอร์ต แล้วก็มี USB 2.0 อีก 2 พอร์ต โอ้ให้มาเยอะจังวะ อุ้ย มี SD Express เวอร์ชัน8.0 ที่เป็น card reader อีกนั่นเองครับโอ้ต่างเยอะนะครับ อันนี้ให้มาเยอะมาก คือให้พอร์ตเชื่อมต่อมาเหมือน PC เลยอะมากกว่า PC บางรุ่นซะอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนี่คือสเปคทั้งหมด และมันเล่นอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ นี่คือวิธีการแพ็คของจาก iHAVECPU เขาก็จะเอากล่องนี้เนี่ยไปแปะที่อยู่ แปะที่อยู่ แล้วก็ DHL ก็จะส่งมาแน่ DHL เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว เรื่องการทำของหาย ปลอดภัย เห็นว่าโคตรแรง แต่คราวนี้เนี่ยมันมีคำถามว่าแล้ว ROG NUC ตัว 970 กับ ROG NUC ตัว 760 เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าอันดับแรก CPU ต่างกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัว 970 เนี่ยจะเป็น Ultra 9 185H 2.3 GHz ก็จริงนะ แต่ว่าเทอร์โบไปได้ไกลถึง 5.1 GHz ครับ 16 core 22 thread cache 24 meg ครับ เป็น NPU นะตัวนี้เป็น Intel NPU คือหมายความว่ามันมี Neural Processing Unit หรือว่าการประมวลผลทางด้าน AI ด้วยนั่นเองนะครับ 970 จะได้ Ultra 9 760 เนี่ยจะได้ Ultra 7 นะครับ 760 จะได้ Ultra 7 155H ครับ 1.4 GHz ครับ cache 24 meg Turbo 4.8 16 core 22 thread เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ Ultra 7 นะครับ GHz ต่ำลง แล้วก็ได้ Intel NPU มาเหมือนเดิม กราฟิกครับ ในส่วนของ 970 เนี่ยจะได้ RTX 4070 Laptop GPU ที่ TDP ค่อนข้างสูงนะคือ 115 วัตต์ บวก 25 วัตต์ Dynamic Boost คือมันสามารถ boost ได้อีก 25 วัตต์ หมายความว่า total TDP คือ 140 วัตต์ สูงมากนะครับ ได้ 140 วัตต์ 4070 140 วัตต์ TDP นี่ถือว่า โอ้ ผมว่ามีสิทธิ์ชนกับ 4060 Ti ได้สูงมากเลยชนกับ 4060 Ti บนเดสก์ท็อปได้เลยนะครับพร้อมกับ RAM 8 GB GDDR6 นะครับอ่ะอันนี้คือในมุมของ 970 นะ แต่ถ้าเป็นตัว 760 เนี่ย คุณจะได้ NVIDIA GeForce RTX 4060 โอเค การ์ดจอลดอีกแล้วนะครับ ตามราคาครับ TDP ก็จะเหลือแค่ 110 บวก 25 วัตต์ Dynamic Boost RAM 8 GB GDDR6 ผมมองว่าความแรงก็น้องๆ 4060 แหละใน Desktop นั่นเองนะครับ Memory ครับ ถ้าเป็น 970 จะได้ 32 GB DDR5 5600 MHz เป็น SODIMM อันนี้อัปเกรดได้ และ Max Capacity เนี่ยได้ถึง 64 GB Support Dual Channel อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นตัว 760 เนี่ยจะได้ 16 GB DDR5 5600 นะครับ Max Capacity ก็เท่ากันคือ 64 GB เช่นเดียวกันนะครับ Storage ถ้าเป็น 970 เนี่ยจะได้1 TB PCIe 4.0 อยู่แล้ว แล้วก็ยังมีสล็อตอีก 3 สล็อตให้คุณใส่ ก็คือเป็น PCIe 4.0 NVMe M.2 อีก 2 สล็อตอีกนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าตัว 760 เนี่ยก็จะลดความจุลงเหลือ 512 GB PCIe 4.0 แต่ว่าก็ยังเหลือ 2 สล็อตให้คุณใส่อีก ก็คือทั้ง 3 สล็อตเนี่ยรองรับ 4.0 หมดเลย อันนี้สามารถอัปเกรดได้ผมมองว่าอันนี้เรื่องเล็กนะครับ โอ้โห แต่ราคาก็หนักคอตามไปด้วยเลยนะครับ ROG NUC 970 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 99,999 บาท 100,000มีทอน โอเคไหม แล้วก็ถ้าเป็นตัว 760 เนี่ยจะอยู่ที่ 77,777 บาทนั่นเองนะครับ ต่างกัน 20,000 กว่า ความแรงก็ตามนั้นครับนี่ต้องบอกก่อนนะว่าคุณซื้อ ROG NUC 970 วันนี้เนี่ยมันมีของแถมด้วยนะครับ แถมจอ gaming อย่าง ROG Strix XG27 ACS ตัวเนี้ย 2K 180 Hz จาก ROG มูลค่า 11,900 บาท โอเคปะดังนั้นเนี่ยสำหรับตัว ROG NUC เนี่ยหรือว่า NUC ตัวนี้เนี่ยรับประกัน 3 ปีครับ On Site Service ไม่ต้องห่วงเรื่องการรับประกันเลย คือครบหมดเลยก็ประมาณ 99,999 บาทสำหรับตัว NUC NUC 970 ผล test มันก็มี ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอีกมิติใหม่ที่แรงเลยสำหรับตัว NUC ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย NUC ตัวเนี้ยสามารถใช้เป็นเครื่องหลักได้เลยเรารับประกันจาก ROG แล้วว่าแม่งแรงมาก ราคาแรงอยู่แล้วตามราคาอยู่แล้ว แต่ว่าประสิทธิภาพมาคือคุณได้ Ultra 9 Ultra 7 มา คุณได้ RAM DDR5 32 GB มา คุณได้การ์ดจอ 4070 4060 มา มันคือสุดแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมถือว่ามันเป็นเครื่องเล่นเกม หรือว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบมาเล่นเกมโดยที่ขนาดที่เรียกได้ว่าเป็น Ultra Small Form Factor ที่น่าสนใจจาก ROG ครับ นี่คือ ROG ในโมเดลของ ROG NUC 970 และ 760 ตามลำดับนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูตรงนี้ครับ นี่คือกล่องของมัน นี่คือ ROG ASUS Aura Sync ตรงนี้ นี่ NUC ตัว 970 อย่างโหด ข้างในครับ Intel Inside อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าคุณไม่ต้องห่วงครับ เพราะสุดท้ายแล้วเขาใช้ทีมงานจาก Intel NUC จับคู่กับ ASUS NUC มารวมกันกลายเป็น ROG NUC นั่นเองนะครับ เห็นไหมนั่นเนี่ยคือหายห่วงอยู่แล้วนะครับ โอเคไหมแกะออกมาฟึบ โอ้ ปึ๊บข้างในก็จะมีกล่อง โอ้โหพรีเมียมมากเลยนะ อุ้ยกล่องสวย ตัวนี้กล่องสวยมากนะครับ เห็นไหมตัวนี้เป็นโลโก้ ROG ครับ Intel Inside เหมือนเดิมใช่ปะอย่างกล่องรองเท้าเนี่ย แล้วเขาบอกว่า Ultra Small Form Factor เนี่ยมันจะเล็กขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันนะครับ ว้าว เนี่ยพูดถึงประสบการณ์การแกะกล่องแล้วสวยนะเห็นไหมแกะออกมาอย่างเงี้ย เฮ้ยเท่ว่ะ เราจะเจอ NUC ตรงนี้ โอเคโอ้โหเครื่องแค่นี้เหรอโคตรเบา เนี่ยเราก็จะมีโฟมเขาจะมีฟองน้ำที่อัดฉีดมาเพื่อให้มันรองรับตัวเครื่องโดยเฉพาะ ข้างในก็จะมี stand ให้ด้วย อันนี้สำหรับที่วางแนวตั้งหรือวางแนวนอนก็ได้ เดี๋ยวเราวางกันตรงนี้นะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ป่ะ อ๋อ ข้างในก็จะมีข้างในก็จะมีอีกนะ อันนี้สาย AC ให้สายแปลงมาให้ด้วยที่เป็นโอ้โหอะแดปเตอร์ตัวเท่านี้ แสดงว่าไม่กินไฟเยอะครับ อะแดปเตอร์เยอะ อะแดปเตอร์ใหญ่มันเริ่มเทิมเลยนะครับ มีอะไรให้อีกครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนานา เช่นปลั๊กไฟนี่ อันนี้ปลั๊กไฟต่อจากอะแดปเตอร์ครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือตัว NUC เนี่ยตัวละแสนเนี่ย NUC เนี่ยโอ้ตัวแค่นี้เองอ่ะก็ต้องว่ากล่องจานดาวเทียมเห็นปะนี่ใครไม่รู้เลยว่าเป็น NUC นะเนี่ยเห็นปะแต่ว่าเปิดเครื่องมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีไฟ เอาล่ะอยากรู้ว่าเวลาเปิดไฟหน้าตาเป็นยังไงตอนเปิดเสียงมันดังไหมอะไรยังไงครับแป๊บนึงนะ เสร็จแล้วปุ๊บใส่เข้าไป อุ้ยเล็กแค่นี้เองเหรอ กดเปิด ว้าว ตรงนี้สามารถแกะใช่ไหมแล้วก็ใส่โลโก้เป็นแบบว่าทำเองได้เนาะ นี่สามารถแกะได้นะครับขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยโน้ตบุ๊กเนี่ยตรงนี้ก็ประมาณตัวแค่นี้นะครับโอ้เจ๋งว่ะในตัวดูก็จะประมาณนี้ครับ คือจริงๆแล้วผมจะมองว่ามันก็ให้อารมณ์เหมือนโน้ตบุ๊กอะแหละ แต่สเปคแม่งโหดแต่ว่าเป็น NUC ไง Intel NUC ไม่มีแล้วครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ มี ROG NUC มาแทนครับ เรารับรองว่า work กว่า <laughs> Intel NUC แน่นอน เพราะเป็นการจับคู่ระหว่าง ASUS NUC กับ Intel NUC กลายเป็น ROG NUC และ ROG นี้ชื่อนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเรื่องของความแรงระดับ Intel Core Ultra 9 เรื่องของแรมขนาด 32 กิกเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มาแบบโคตรครบให้ทุกอย่างมาหมดเลย แล้วก็ให้ Bluetooth ให้ Wi-Fi 6E ให้พอร์ต LAN 2.5 กิกะบิตและพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น Thunderbolt 4 เรียกได้ว่าคือทุกอย่างคือครบทั้งหมดนั่นเองครับ นี่คือ ROG NUC 970 ประมาณ100,000ทอน 1 บาทนะครับมีให้เลือก2รุ่นครับคือ 970 กับ 760 ข้างนอกเหมือนกัน แต่จะลด CPU ลงลดแรมลงลดการ์ดจอลงอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ตามราคา แต่ว่าถือว่าเป็นน่าสนใจครับสำหรับตัว ROG NUC 970 ตรงนี้ และประกัน 3 ปีเต็มด้วย On-Site Service และที่สำคัญที่สุดคือมีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับจนกว่าจะพบใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน ขอไปเล่นตัวนี้ก่อน ไว้เจอกัน สวัสดีครับ